คันนี้อัพเป็นกระจกพับออโต้นะครับ กรณีเราล็อกที่รีโมทนะครับ กระจกจะหุบเข้าออโต้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถ้ามีการคลายที่รีโมทก็จะกางออกออโต้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ เวลาล็อกรถจะหุบออกออโต้เลยนะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบนะครับ ล็อกก็จะเข้าทันทีเลย ก็ถ้าเราคลายที่รีโมทนะครับ ประตูจะกางออกทันทีนะครับ ตอนนี้มีการติดไฟใต้กระจกด้วยนะครับ ระบบแท้เหมือนโปรไวแท็กทุกอย่างนะครับ ถ้ามีการล็อกที่รีโมท ไฟจะค่อยๆ drop ดับไปทันทีนะครับก็ประมาณนี้ถ้ามีการกางที่รีโมท ก็สามารถเช็ครถว่าล็อกไม่ล็อกนะครับ กรณีรถเราไม่ล็อกก็คือแบบกระจกมันจะไม่หุบนะครับเนี่ยครับผมลองเปิดดูอ่ะปิดไม่เสร็จนะครับ ปิดละแต่ยังไม่สนิทเนี่ยล็อกปุ๊บกระจกจะไม่เข้านะครับ ก็คือจะลังนะครับ เนี่ยก็จะไม่เข้าเนี่ยครับ เนี่ยก็จะไม่เข้า ต้องปิดประตูสนิทเท่านั้นนะครับ ก็สามารถเช็คได้นะครับ กรณีเราจะรู้ว่ารถล็อกไม่ล็อกครับ ถ้ารถล็อกคือ อันนี้จะหุบเข้านะครับ ถ้าคลายก็คือรถสถานะตอนนี้ยังไม่ล็อกนะครับ ก็เช็คง่ายๆเลยดูตรงนี้เนี่ยครับ ถ้าล็อก คลายครับทำงานทั้งสองฝั่งพร้อมกันนะครับ ประมาณนี้สนใจสอบถามได้ครับ